นี่ก็คือภรรยาของคุณโต้งครับ
อยู่มาเพียงก่อนก็
นั่งดูโทรศัพท์นะครับ ชิวๆนะครับ ให้สามีตากผ้านะครับ เดี๋ยวไปดูสามีกันอีกรอบหนึ่งคุณน้อยใจไหมครับ
ไม่น้อยใจครับ มันก็ต้องทำ
อ๋อเป็นหน้าที่อยู่แล้วใช่ไหม
ฉันชักต้องตากครับ
อ๋อครับ
เหนื่อยใจ
เสียใจด้วยนะครับคุณ
เฮ้ย
คุณ
แค่ท่องงานดีถอดตายหาตาย
ไปตากเลยนอกพูดเลย
ไปตั้งไหนมา
นอกแก
ครับ ตอนท้ายกูก็เป็นคนทำเสียงดังก็ไม่ได้ เสียงดังก็โดนด่าอีกกูแม่ง
คุณมีแววที่จะแก้แค้นไหมครับ
มีครับผม
คุณจะแก้แค้นด้วยงานยังไง
ผมจะให้มันซักผ้าแทนผมครับ
อ๋อครับ อันนี้ อันนี้คือ นี่คือความฝันของคุณเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วคุณคิดว่าเป้าหมายคุณจะได้วันไหนครับ
อ๋อ
ผมอาจจะไม่ได้ครับ ไม่ได้
อืมเสียใจด้วยนะครับ
ทุกอย่างก็ทำหมดเลยทุกอย่างเลย
ครับ ช่วยไม่ได้เนาะ
เรื่องเมียมากเกินไปก็ไม่ดีครับ
อืม